ตรงนี้เป็นบริเวณข้างๆ พระมหาเจดีย์ ของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครับ จะมีดอกไม้สวยงามมากเลย แล้วก็มีจุดชมวิวครับ วันนี้สูงวัยต้องไปเที่ยว พามา เยี่ยมชมที่ พระมหาเจดีย์ครับร.9ฮะ สวยงามมากครับ ท้องฟ้าแจ่มใส สวนดอกไม้ครับนานาชนิดสวยงามมากครับ วันนี้ผู้คนไม่ค่อยเยอะครับ อากาศเย็นสบาย ขึ้นมาที่นี่รู้สึกผ่อนคลายครับ ดอกไม้ก็สวย ดอกกระหล่ำ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สูงวัยต้องไปเที่ยว ด้านหน้านั้นอันนั้นคือเจดีย์ของพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับ จะมีสองพระมหาเจดีย์คู่กัน อย่าลืมกดติดตามผมนะครับ สูงวัยต้องไปเที่ยว จะเอาคลิปดีๆมาฝาก อันนี้วิวภูเขาสูงครับ สูงวัยต้องไปเที่ยวครับ สวัสดีครับ